เดตาดตาดิเจียว่าจะเหาหูด้หรื่ฮีคอที่เลยว่าได้รู้เห่าหู้จะตีฮีกจ้างที่ดนมันะโอ้ตาเพลเดี๋ยวอูก็ตออออกตอขอนไปยมมาเลยฮีกจ้างที่เหรอเฮ้ยเฮ้ยกระเตะฮีกจาที่อ้มีเล่เล่อู้เล่เล่นี่ยัจิกาเปล่าบ้าเพื่อเธอต้องพิลนี่ตาตาตาดเจยว่าจบหาหูา้หฮีคอที่ไม่ฮีกจางที่ว่าก แต่เสียกวาจ้ซ่ากวาที่มาอุบเลวี้จาอชินใจเราสั่เลือนี่งเดตะขียนเลยเมียนี่ตะการเลยอัเล่มือดเลควาเด้ิชัเล่มือเปล่ควากระจกระจามือควาเควาที่มาเก็บมาเราสั่งจารีรกกลื ม่นวาวรลบดพวกเราล่า่พวกิจล่ะพวกรชิเจรพวกิเจรกว่าตีตาพลอว่นมือวันแรกลยพวกเพที่เดียวกือมือชิเจรจริตนีิเจริซิละเออมามกชิเทอร์ติบเออชิเทอร์อย่เออเออปาป้าเด็บ้านหลังนีือาโอ้รตงานพอโอ้รจะรอกิเจลว่าเนี่วานยเดอเดิดดีเลย มันที่เจนกอมอ่ะม <alive ấy> <ars> um, ันที่เจเจบูบูวาทะเจเจเออกวางไอ้ที่โอ้ว้าวโอ้วาเจปูนี่น้ําเมนพุตักขาโคตะตลเนาะเจบูนี่นะว่าเนี่ยมันยังอ่ะกูจุบตรีเออนี่เน็ตมาที่เอฮะตะเนี่ยกวางเนี่ยกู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 ตะลิไว้เสียงวุ้ยตันลิตบตอนตัน ตัวไดสีสิเลยเกบายนมากูมาคิดตอตเตยแต่จบว่าเนี่อะ้าเนี่ยแกมาตอ้ยจบใช้ดีขวรเกดก้าวนี่จูนี้จะมาอำวเนี่ยอมาตะเลาล้นี่จบามันจบานี่มาตะเลาล้นี่มาบ้าเนี่ยมาเสียสิจบามาตะเลาลนี่แต่จอบผ้าเขาขึ้อะไรเออจะบ่าอจบานี่มาลุมาตลอไปเาะเลไปเจ้าคนเนี่ยมันดอกเขาเพียนมาลุเจกขึ้น าขี้ไเดมาคลอเนี่ยตดเบตลบบาดตักว่เดว่าฮีกระปุฮีบุคอบูเดเตมามีเนื้มูจักะขาที่ตขี้่จักกขอขาดที่นมูที่เาจักระขาที่เขาะลรไว้เดยอจักอุยว่าขอกอนดีกว่าต่คนอดีขอบ้านต่ดใจขาเขาุเลยกว่าขี้ขอเด้ขาตาใหญ่ตขอดีขอบ้านมีเนื้อมูจัขาด